อืม เคยลองนึกดูไหมครับว่า ยาเม็ดเล็กๆ หรือว่ายาฉีดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยกว่าจะมาถึงมือเรา มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เบื้องหลังมันซับซ้อนน่าดูเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ หลักการทางวิศวกรรมกระบวนการในอุตสาหกรรมยา ดูว่ากว่าจะได้ยาเคมี ยาชีววัตถุเนี่ย เขาทำกันยังไง มีระบบอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง อ้างอิงจากเอกสารหลักการวิศวกรรมกระบวนการในอุตสาหกรรมยานี่แหละครับ
ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยต้องควบคุมแบบเข้มงวดสุด ๆ ตามหลักที่เรียกว่า จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice
อืม
มันไม่ใช่แค่ทำตามสูตรนะคะ แต่ต้องพิสูจน์ได้ด้วยว่าทุกครั้งที่ผลิตเนี่ย คุณภาพมันต้องเป๊ะสม่ำเสมอจริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูละเอียดมากเลยครับ งั้นเราเริ่มจากยาเคมีก่อนดีไหมครับ ที่เราคุ้นๆกัน อย่างยาเม็ดเนี่ย มันเริ่มจากการสังเคราะห์ตัวยาสำคัญหรือ เอ พี ไอ ในถังปฏิกรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มจากปฏิกิริยาเคมีในถังปฏิกรณ์ก่อนเลย แล้วเอ่อตรงนี้แหละค่ะที่ต้องคุมพวกอุณหภูมิ ความดัน ตัวแปรต่างๆ ให้มันนิ่ง ให้มันแม่นยำมากๆ
ครับครับ
แต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะ พอได้ เอ พี ไอ มาแล้ว ขั้นตอนการตกผลึกหรือ crystallization เนี่ย ตัวสำคัญไม่แพ้กันเลย
ตกผลึกมันช่วยเรื่องความบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ให้บริสุทธิ์ด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ การควบคุมขนาดแล้วก็รูปทรงของผลึก หรือที่เรียกว่า polymorphism อะค่ะ นึกภาพตามนะคะ ยาตัวเดียวกัน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ แต่ถ้าผลึกคนละรูปทรง การละลายในร่างกาย การออกฤทธิ์อาจจะต่างกันไปเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แค่รูปทรงผลึกเนี่ยนะ อืม น่าสนใจมากครับ แล้วพอได้ผงยามาแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนตอกเม็ดที่เราเห็นบ่อย
ใช่ค่ะ ขั้นตอน tableting หรือตอกเม็ด อันนี้ จี เอ็ม พี ก็เข้ามาคุมเข้มเลยค่ะ เรื่องน้ำหนัก ความแข็ง แล้วก็ปริมาณยาในแต่ละเม็ดต้องเท่ากันเป๊ะๆ ความสม่ำเสมอคือหัวใจเลย
ๆ ครับ เข้าใจเลยครับ ทีนี้ถ้าเป็นยาที่ซับซ้อนขึ้น อย่างพวกยาชีววัตถุล่ะครับ พวกแอนติบอดี วัคซีน อันนี้คงต่างออกไปเยอะเลย
ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ เพราะพวกเนี้ยเราใช้เซลล์มีชีวิต เหมือนเป็นโรงงานจิ๋วๆ ผลิตยาให้เรา กระบวนการต้นน้ำหรือ upstream เนี่ย ก็คือการเพาะเลี้ยงเซลล์ในถังปฏิกรณ์ชีวภาพหรือ bioreactor
ฟังดูเหมือนเลี้ยงสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือทุกอย่างต้องทำในสภาวะปลอดเชื้อหรือ aseptic แบบเข้มงวดสุดๆ เลยนะคะ ป้องกันการปนเปื้อนแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลย
โห แค่เลี้ยงเซลล์ก็ยากแล้ว แล้วพอเซลล์ผลิตยาออกมาแล้วล่ะครับ ขั้นตอน downstream หรือการทำให้บริสุทธิ์นี่สิครับ เห็นว่ายากกว่ายาเคมีเยอะ
ใช่ค่ะ ยากกว่ามาก โดยเฉพาะหัวใจหลักคือวิธีที่เรียกว่า chromatography
Chromatography
ค่ะ มันเหมือนเครื่องคัดกรองโมเลกุลที่ละเอียดมากๆ มาก ๆ เลย มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ affinity chromatography ค่ะ อันนี้เราใช้สารชื่อโปรตีน A ที่มันเอ่อมีความสามารถพิเศษในการไปเกี่ยวหรือจับกับโมเลกุลยาแอนติบอดี เอ็ม บี เอ ที่เราต้องการได้แบบจำเพาะเจาะจงมากๆ
เหมือนมีแม่เหล็กดูดเฉพาะยาที่เราต้องการออกมา
คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะทำให้เราดึงยาของเราออกมาจากสารพัดโปรตีนอื่นๆ เป็นพันๆชนิดที่เซลล์สร้างขึ้นมาพร้อมกันได้ แม่นยำมากๆค่ะ
ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีหรือยาชีววัตถุเนี่ย ดูเหมือนว่าต้องมีระบบสนับสนุนที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะเรื่องน้ำใช่ไหมครับ เห็นว่าไม่ใช่ใช้น้ำธรรมดา
โอ้โห สำคัญที่สุดเลยค่ะเรื่องน้ำหรือ clean utilities เนี่ย ในโรงงานยา น้ำจะมีเกรดหลักๆ คือ น้ำบริสุทธิ์หรือ purified water พี ดับเบิลยู กับน้ำสำหรับฉีดหรือ water for injection ดับเบิลยู เอฟ ไอ
ต่างกันยังไงครับสองอย่างนี้
ดับเบิลยู เอฟ ไอ นี่จะเข้มงวดกว่ามากๆค่ะ โดยเฉพาะกับยาฉีด เพราะนอกจากความสะอาดทางเคมีจุลชีวะแล้ว ยังต้องคุมสารที่เรียกว่า endotoxins ด้วย
Endotoxins คืออะไรครับ
มันเป็นเอ่อเหมือนเศษซากของผนังเซลล์แบคทีเรียค่ะ ถึงฆ่าเชื้อแบคทีเรียตายไปแล้ว แต่เศษพวกนี้ยังอยู่ได้ ถ้ามันปนเข้าไปในยาฉีดเข้ากระแสเลือดเราอาจทำให้เป็นไข้สูงได้เลยค่ะ
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นการผลิต ดับเบิลยู เอฟ ไอ เลยต้องใช้วิธีที่ซับซ้อน เช่นการกลั่นหรือ reverse osmosis ขั้นสูง แล้วระบบท่อส่งจ่ายก็ต้องเป็น stainless เกรดพิเศษ มีการหมุนเวียนน้ำร้อนฆ่าเชื้อตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วก็คงหนีไม่พ้นเรื่องระบบอากาศในห้องสะอาดหรือ clean room ด้วยใช่ไหมครับ ที่ต้องควบคุมเยอะแยะไปหมด
ถูกต้องค่ะ ระบบปรับอากาศหรือ เอช วี เอ ซี ที่มีแผ่นกรอง เฮปา ประสิทธิภาพสูงเนี่ย ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ต้องคุมทั้งฝุ่น ความชื้น อุณหภูมิ ความดัน เพื่อให้สภาพแวดล้อมสะอาด ป้องกันการปนเปื้อนทั้งจากข้างนอกเข้ามายา แล้วก็ป้องกันยาฟุ้งออกไปข้างนอกด้วย
ฟังดูแล้วการผลิตยาแต่ละตัวนี่ มันเป็นงานวิศวกรรมที่ โอ้โห ละเอียดอ่อนซับซ้อน ต้องควบคุมกันทุกเม็ดจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง รวมถึงระบบสนับสนุนอย่างน้ำ อากาศทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเลย
ใช่เลยค่ะ เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ว่ายาที่ออกมาเนี่ย ทั้งปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพ
ครับผม
แล้วพอมองไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ ความซับซ้อนทั้งหมดนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่ท้าทายมาก ๆ เลยว่า โจทย์ทางวิศวกรรมที่ยากที่สุด ในการพัฒนากระบวนการผลิตสำหรับยาใหม่ ๆ ในอนาคตเนี่ย มันคืออะไร หรือการปรับกระบวนการผลิตเดิมให้รองรับเทรนด์ใหม่ ๆ อย่างเช่น ยาที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคลหรือ personalized medicine ที่ต้องการความยืดหยุ่น ความแม่นยำที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ย เราจะทำได้ยังไง อืม อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องคิด ต้องพัฒนา ต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ